ตอนนี้ผมเข้ามาอ่านแล้วนะครับ ผมก็จะเห็นข้อความที่เขาส่งมานะครับ แต่คุณผู้ชมสังเกตจากเครื่องที่ส่งมาสิครับ ปกติถ้ามีคนอ่านข้อความของเราเนี่ยไอคอนโปรไฟล์มันก็จะเด้งลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้คุณผู้ชมเห็นไหมมันยังไม่เด้งลงเลย ขณะที่ผมเปิดอ่านแล้วด้วยซ้ำนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมนายตึ๋งหนืดเองครับคุณผู้ชมอาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจแบบนี้นะครับคือเราอยากเข้าไปอ่านข้อความแชทในแอป Messenger นะครับแต่บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราเข้าไปอ่านแล้วนะครับเพราะว่าจุดเด่นสำคัญเลยในแอป Messenger เนี่ยเวลาที่เราอ่านข้อความแล้วนะครับมันจะมีสัญลักษณ์โปรไฟล์ของเราท้ายข้อความ สมมุติว่าเราเข้าไปอ่านแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งลงมาเลยครับเพื่อบอกให้คนอื่นรู้นะครับว่าเราเนี่ยอ่านข้อความแล้ว โดยเฉพาะห้องแชทที่เป็นแชทกลุ่มในแอป Messenger เนี่ยมันจะเด้งบอกเลยครับว่าใครเป็นคนอ่านข้อความแล้วนะครับเพื่อนๆของเรารู้ได้ทันทีเลยว่าเราอ่านไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ปัญหานั้นจะหมดไปครับเพราะว่านายตึ๋งหนืดมีวิธีแอบเข้าไปอ่านข้อความแชทในแอป Messenger โดยไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราอ่านแล้วนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแอบเข้าไปอ่านข้อความแชทในแอป Messenger นะครับโดยในที่นี้นายตึ๋งหนืดจะใช้มือถือ Oppo F9 นะครับเป็นเครื่องที่ส่งข้อความนะครับแล้วก็จะใช้เจ้า Reno 6 Pro นะครับเป็นเครื่องที่แอบเข้าไปอ่านแชทในแอป Messenger นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการส่งข้อความจากเครื่อง F9 กันก่อนเลยนะครับพิมพ์อะไรก็ได้นะครับเรียบร้อยครับถ้าเราอยากไปอ่านข้อความที่เครื่อง F9 ส่งมาแบบไม่ให้เขารู้นะครับง่ายมากๆครับคุณผู้ชมอันดับแรกนะครับให้เราทำการปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับปัดลงมานะครับหลังจากปัดฟังก์ชันการตั้งค่าด้านบนลงมาแล้วนะครับนายตึ๋งหนืดจะปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตซิมมือถือนะครับเราก็จะกดปิดเลยครับปึ๊บหรือถ้าคุณผู้ชมกลัวไม่ชัวร์นะครับจะเปิดโหมดเครื่องบินเลยก็ได้นะครับหลังจากที่เราปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมือถือของเครื่องที่ต้องการแอบเข้าไปอ่านข้อความแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปในแอป Messenger ได้เลยครับ ปึ๊บ หลังจากเข้ามาในแอป Messenger แล้วนะครับเราก็เข้าไปแอบอ่านข้อความแชทในห้องแชทที่เราต้องการเลยครับอย่างในที่นี้ของผมก็จะเห็นว่านายหนืดตึงส่งข้อความมานะครับผมก็จะเข้าไปอ่านเลยปึ๊บพอเข้ามาแล้วเราก็อ่านข้อความแชทหรือว่าแคปหน้าจอได้ตามปกติเลยครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้สถานะของเครื่อง Oppo F9 ที่ส่งข้อความมาเนี่ยตัวไอคอนโปรไฟล์ที่มันจะต้องเด้งบอกสถานะเวลาที่มีคนอ่านข้อความแชทแล้วเนี่ยมันไม่เด้งเห็นไหมครับมันเหมือนกับว่าฝ่ายตรงข้ามเขายังไม่ได้อ่านข้อความของเราเลยนะครับทั้งที่ผมเปิดเข้ามาอ่านแล้วนะครับและหลังจากที่เราเข้ามาอ่านข้อความแชทหรือว่าแคปหน้าจอไว้อ่านทีหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดย้อนกลับออกมาครับ ปึ๊บหลังจากกดย้อนกลับออกมาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมคลิกค้างที่ชื่อห้องแชทที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับคลิกค้างเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บหลังจากที่เราคลิกค้างที่ห้องแชทแล้วนะครับมันก็จะมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมเลือกที่เมนูทำเครื่องหมายเป็นยังไม่ได้อ่านนะครับเลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับเพียงเท่านี้นะครับห้องแชทที่เราแอบเข้าไปอ่านเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะอยู่ในสถานะที่ยังไม่ได้อ่านนะครับเป็นข้อความดำเข้มนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตามปกติเลยครับใช้งานมือถือได้ทั่วไปเลยครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าแม้กระทั่งตอนเราต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับสถานะการอ่านก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับไม่มีวันอัปเดตอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเลือกเป็นยังไม่ได้อ่านนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับเข้าไปอ่านแชทในแอป Messenger เข้าไปอ่านโดยไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราอ่านแล้วนั่นเองนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย